ขอเพิ่นมันก็มีหาอยู่ดีบัดนี้ไปติดหาไว้เรียกงวดนี้บ่มีขาดทุนมีแต่ได้ก็ได้กล้าลงทุนก็กล้าได้หยังล่ะบัดนี้โค้งสุดท้ายก็
สาม
สามตัวก็
สามตัวบนนี่
ให้ไปแล้วเนาะ
ให้ไปแล้วครับ
มันมีตัวใดนะครับ
ว่าโค้งสุดท้าย
เอฟ ซี มาใหม่นะครับอาจารย์
เพราะ
สามตัวก็มี
ชุดแรกสามตัว
เก้าเก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
อืม
วันนี้ปล่อยหมด
จุดสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
มือนี้ปล่อยสองตัวสองตัว
ที่ว่าเลขพระอาจารย์แม่นๆนะครับเลขตัวเดียวไหมครับสายวิ่งสายรูดไหมครับ
เลข สายวิ่ง
งวดนี้ก็ให้วิ่งหาแล้ว
หาตัวเดียวบ่ครับ
หาคันบ่มีหาพ่อใหญ่สวัยเราว่าสิแก้ผ้าแล่นอ้อมบ้านเนาะ
ครับ
งวดนี้
มั่นใจเนาะครับเนาะ
ว่าเรียกอาจารย์บ่เคยพลาดเลยล่ะ
ครับ
อาจารย์ปล่อยออกก่อนตั้งแต่ต้นหมดเลยเด้
ออก ออกก่อนหมู่เลยล่ะ
วิ่ง วิ่งไม่มี
ครับ
วิ่งหา
พลาด
วิ่งบ่เคยพลาดจักเที่ยดอก
เต็มลำสะเทียด
เต็มลำกระแทกสู้สู้งวดเด้ล่ะสายวิ่ง
ครับ
อาตมาบ่เน้นหยังอาตมาเน้นแต่เลขวิ่งกันเด้
ครับ
เออจับคู่บ่เสาบ่เข้าก็อย่ามัน
งวด งวดที่แล้ววิ่งสองแสนเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
วิ่งศูนย์สองแสน
ก็ได้วิ่งศูนย์ก็ได้
พี่น้องมันก็ถืออยู่
ค่ะ
แสดงว่าผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่เลข
เออมาจับใส่ตัวหาเลย
หาเลยบ่ครับอืมบ่เคยพลาดเลยบ่ครับ
บ่เคยพลาด
ครับ
เลขวิ่งตัวเดียวเด้
ครับ
เออบ่ให้ฮอดสองตัวอืมให้ตัวเดียวเลยผู้ใดมีตัวดีมากก็จับมาใส่เลขพระอาจารย์โลด
อันนี้บนรางบ่ครับอาจารย์
เออบนล่าง
อ๋อครับ
เป็นบนล่างให้ตัวเดียว
ครับ
เน้นๆเด้งวดว่างันเพิ่นวิ่งศูนย์ก็วิ่งเป็นแสนพุ่นแล้ว ก็เข้าอยู่เด้ล่ะ
ครับ
งวดก่อนพุ่นก็เข้าวิ่งหกเนาะแม่นบ่หกสี่โอ้หกสามอืมเข้า
ครับ
ค่ะ
สามหกงวดก่อนแม่นบ่
ค่ะ
บ่าวที่แก่นก็มาถ่ายทำที่ออกห้าศูนย์สี่อ่ะเออ
ครับ
นั่นล่ะให้วิ่งศูนย์ก็ถืออีกก่อนพุ่นอีกแต่ว่ามันก็เข้าสู้
เขาโต๊ด
เขาบ่งวดออกห้าศูนย์สี่บ่าวอันบ่าวที่แก่นมาเอาอาตมาให้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะมันออกห้าศูนย์สี่น่ะเออ
ครับ ครับ
อ๋อมันเขาทุกโตอยู่
ให้สองหางเออ
ครับ
อืม
เอาอยู่วันนี้ก็ที่
สาม
ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้ติดหาไว้เรียกงวดนี้
ครับ
อืม
ติดห้าไว้ก่อนนะคะ
ติดหาไว้สิซื้ออีหยังอ่ะ
น้องลง
แต่สายรูดเพิ่นรูดเราเด้เพิ่นเพิ่นอยู่อีหยังอยู่ภาคใต้ว่าอาจารย์ว่ารูดหาเลยเด้อนะว่าซั่นเด้เอารูดก็รูดตัวกันเงินหลาย
ครับ
เทิงวิ่งพร้อมรูดเลยทางภาคใต้พุ่นล่ะเพิ่นเล่นเพิ่นเล่นเลขวิ่งหลาย
ครับ
อืม
ตัวนี้
ติดหาไว้
ครับ
เลขงวดสิมานี่
สำหรับแนวทางสามตัวพระอาจารย์ให้เก้าศูนย์ห้า
เออก็
หางเดียว
ก็สามศูนย์ห้าเอาสองหาง
อ๋อกับสามศูนย์หาสองหางเนาะครับเนาะ
เอาสองหางสามศูนย์ห้าเดี๋ยวเขาจะว่าเอาให้คลิปนั่นของวาวทิศแกนของ ไอ้พ้องพ้องคือให้สามศูนย์ห้าน้ำเงินเงินเออ แล้วก็พระอาจารย์ก็สิเน้นให้ สามห้า ก็ศูนย์ห้า
สองตัว
สองหางแค่นั้น
ครับ
อันนี้บน
บนดิ
อ๋อ
เอารวดเอามันก็ร่วมกันไปได้มาได้ล่างบนนั่นละเออเด็ก
สามห้า
ศูนย์หาก็สามหาเด้อตัวนี้มัน วันเมียเนาะวันพระ อาตมาก็ไปจุดธูป ธูปเจ้าที่เพิ่นนั่นละ กับกับขอเพิ่นว่า
ค่ะ
คันปล่อยเลขวิ่งไปคันเลขมีหายดีก็จุดให้ได้มันให้ให้ได้ที จุดออกมาได้สองห้าหนึ่ง
ครับมีหาคือเก่า
นี่ นี่เด้อนี่อาจารย์ไทยรูปมา
ครับ
สองห้าหนึ่งอย่างงามเลย นี่คันเลขสิมีหายดีนะ ก็ให้จุดธูปได้บอกภูมิเจ้าที่เพิ่น
พระอาจารย์อธิษฐานแบบนั้น
ให้ให้มันได้สายวิ่งเพิ่นน่ะนะก็อืม
จุดธูปขอตัวเลขโชคลาภ
เออจุดธูปได้สองห้าหนึ่ง
เลขทูปเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นบ่น่ะ เออเลขธูปสองห้าหนึ่ง
เป็นเลขทูปนะครับสองห้าหนึ่ง
เออสองห้าหนึ่งจังไดก็มาเที่ยละหานี่ โซล่ามไว้ก็บ่อยู่
อืม
<laughs> ขาดโซขาดเลยล่ะ
ตัวขาด
<laughs> แม่นบ่บ่าวที่เจียนโซขาดแท้งวดนี่เต็มลำกระเทียดคือเก่าหั่นล่ะ
เป็นลำตะแทน
โซดามไว้ก็บ่อยู่
เออเออหามา
เป็นแม่น้ำบ่ครับลำตะแทน
เนี่ยก็นั่นล่ะ
แม่น้ำ
แม่น้ำเดี๋ยวมันมันไหลลงไป
อ๋อครับ
โลามไว้กะบ่อยู่นะ
ฮอดมูลบ้านเบาพุ่นละ
ครับ
คะท่านผู้ชม
เด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดี
สองห้าหนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
เลขธูปได้สองห้าหนึ่งอาตมาไปอธิษฐานจุดธูป
เป็นเลขทูปนะครับสองห้าหนึ่งนะครับ
เออ ที่มีหาก็ขอให้จุดธูปได้ที่ปล่อยไป จุดได้สองห้าหนึ่ง
มีหายดี
มีหายดีนั่นตัว
ค่ะมาอีหลีนะคะ
จังไดก็มา หานี่
ค่ะ
ผู้เห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชค
อืม
ใครไม่ดูถือว่าพลาด
ดีนะคะ
พลาด
<laughs> ครับ
อ๋อนั่นแหละสโลแกนผู้ใหญ่แกนสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรวด <laughs> สายวิ่งสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรวดวิ่งหา
สาธุพระอาจารย์
บ่ถือแข้งหัวกับเสาไฟฟ้า
บ่ถือแค่หัว กับคน
แม่น
กลับมันก็
กับคนนอนในโรง
กับคนนอนในโรง <laughs> ว่า
คันวิ่งหานี่ก็ เมียก็บ่ถือแข้งผัว
ครับ
ผัวก็บ่ถือแข้งเมียคันวิ่งมีแต่ได้ก็ได้
ค่ะ
เลขทูปกับเลขที่พระอาจารย์บอกครับนี่จะเป็นแนวทางบนเนาะพระอาจารย์เนาะจะ
โค้งสุดท้ายชุดสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
จังใด สุดท้าย
เอา
ที่เราเบิ่งเอาคักๆเต็มลำกระเทียนคือเก่านั่นล่ะ
ชุดนี้ชุดเดียว
ถ้าบ่มีหา ได้ยินว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิแก้ผ้าอ้อมแล่นอ้อมบ้านว่าซั่นได้โยมว่า
ครับ
ค่ะ
เออมัน
<laughs> พ่อสวัยบอกครับ
พอสวัย
เลขเลขเลขทูบสองหาหนึ่งนี่ให้พี่น้องตัดให้พี่น้องนะพี่ยัง
ว่า เออก็ตัดเอาแล้วเพิ่นก็มีอยู่
ก็สิได้สองหา
เออ
สองหนึ่งหาหนึ่ง
เออหนึ่ง
เนาะถือว่าเป็นเลขท้ายสองตัวน้ำก็ได้เนาะ
เอาเลขมงคลวันเมียซ้ำเด้เนาะหนึ่งสองนี่เนาะ
ครับ
สิบสองนี่เลขมงคลน่ะแต่อาตมาก็สิ คันเลข หาที่ปล่อยไปก็ขอให้มันจุดได้ก็จุดได้อีหลีหา โดยบังเอิญมันสิมีหาอีหลีตัว ผู้ใดบ่ซื้อเลขที่หาบ่ได้เงินเด้องวดนี้
บุญธรรมเขียนสองตัวตัดสองหาหนึ่งให้ไหม
เอฟซี
ก็จะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสอง
ก็เป็นสองห้า
ครับ
สองห้าสองหนึ่งห้าสอง
สองห้าสองหนึ่งแล้วก็
เป็นวันมงคลผมนะครับเนาะสองหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เออ
สอง
แล้วก็
สองห้าห้าสอง
สองห้า
เออหาสองโอ้เลขงามอยู่เลยเนาะสองหานี่ สองหาหาหนึ่งนี่งาม
หาหนึ่ง
ซื้ออะไรก็ได้
หาหนึ่งอาจารย์ให้ตั้งแต่คลิปแรกอยู่เด้
แม่นให้อยู่นั่นล่ะ
อาจารย์ให้คลิปแรกหาศูนย์หาหนึ่งเด้
ไล่ไปหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสาม
หนึ่ง หนึ่งสองสอง
อืม
แม่นบ่ไล่ไปคลิปเดียว
หนึ่งหาหนึ่ง
ครับ
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
กันหาซี่พุ่นเด้คลิปแรกนะ
เออกันหาสี่เออนั่นแหละแล้วเราก็จุดธูปได้มันก็มาตรงกันจังซี่
ครับ
ครับ
มันก็สิมาอีหลีตัว
เอา
บอกว่าคันบอกภูมิเพิ่นเนาะคันอยากเฮ็ดอยากสร้างก็ให้ จุดธูปให้มันได้ตัวนี้วะ <laughs> ให้ได้วิ่งหานี่ ก็ได้อีหลี
เอาบาทนี่ มาให้
ถือว่าเป็น ชุดสรุปโค้งสุดท้ายเนาะพระอาจารย์เนาะ
เออสรุปให้เลยละโค้ง
แม่น
ครับ
สุดท้ายบ่มีอีกแล้วบัดนี้
ให้พี่น้องเบิ้งอีกเทื่อนึงมา
นะ
เป็นชุดสุดท้ายนะคะ
ให้ดูพร้อม
แม่น
แดงจริงครึ่งเด้
เขียนก็เขียนงามนำบัดนี้
นะ
คนเขียนก็เขียนงาม
คนเขียนก็เป็นคู่เด้นี่
ติโอ้สาวมนตการบ่มาเนาะมนตการก็เขียนงามเด้
ครับ
ค่ะ
เออ
ฟังฟังเอาเด้อ มนทการ
มนตการ
คลิปนั้นมนตการมาบอกว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินล้วนตัวอันสามหก
ตรงเป๊ะเหรอครับ
เป๊ะเลยเขาเป๊ะเลยเดี๋ยวสามหกให้สองหางนี่เด้
ครับ ครับ
ค่ะ
เออสามหกสองหกเนาะแม่นบ่นั่นล่ะให้สองหางนึงเด้คลิปไอ้งวดน่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามั่นใจหลายนะ
วันนั้นสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลย
เนี่ยสั่งก๋วยเตี๋ยวกินอันนี้ก็สิสั่งคือกันล่ะนี่
งวดนี้สั่งหยังค่ะ
สั่งลาบงัวกินเลยนี่อันวิ่งหาน่ะ
งวดนี้สั่ง
ซอยเสียเลยซอยจุกินเลย
นี่วิ่งหาซอยโจเลยวันนี้ค่ะ
แม่นคือแท้ล่ะวิ่งหานี่
เรียกกับลายหางเนาะพระอาจารย์เนาะ
อืมคันบ่มีหานี่ก็
ครับ
บีบบีบหำเบาที่แกนโหลดคันบ่มีหา
ห่วย
ปกติปกติแล้วบ่เราบ่เคยแยกหลายปานนี้เด้นี่วันนี้เรา
เอออันนี้ไปกลับ
เออ
ให้ตัด
บุญธรรมมักจะเขียนไปกลับให้
ให้ตัดเอาครับ
เออ
ไป
พร้อมนะ
อืมไปกลับให้
กลับให้พร้อม
เออ
พ่อ
บุญธรรมเขียนไปกลับให้พร้อมนี่
ครับ
ก็สิคือกิน
มันก็เลยคือเลขหลายตัว
คือคือกินข้าวบ่มีกลับอีกติ
ที่จริงมันมีแค่ สอง สองห้า
อืม
สองหนึ่งห้าหนึ่งแค่นั้นเองอันนี้เพิ่นกลับให้
อืม
ค่ะ
สองหาหนึ่งนี่เออแค่นั้น
ครับเน้นเน้นเน้นไว้
เออเน้นตัวเน้นคือหาเฮาอยู่แล้ว
ผู้ผู้ซื้อเพิ่นไปกลับเองอยู่แล้วล่ะ
เออหาหนึ่งหาสองแค่นั้นเลข
นอกจากคนบาปเนาะอาจารย์เนาะบ่กลับ
มีกรรม
คนมีกรรม
ซื้อเลขบ่กลับ
<laughs> ซื้อเลขบ่กลับมีกรรมแล้วอ่ะ
คนมีกรรม
ซื้อเลขก็กลับตับแตกบ่ค่ะ
บ่
มีกรรม
คอมเมนต์มานะเลขมันถูกที่ไหนให้หกสามมาซั่นมันออกสาม
อ๋อ
ค่ะ
หกว่าติ
อ๋อ
เออเขาเอิ้นว่าคนมีกรรมติอาจารย์
นั่นล่ะคนมีกรรม
สาธุสาธุสาธุ
เลขก็บ่หลายดอกนี่นะ ไอ้สามหางนั่นไอ้สามตัวนั่นก็สองหางก็เปลี่ยนแค่หลักร้อยแค่นั้น อืม นั่นล่ะ
ครับ
คิดว่ามาแน่นอน เอฟ ซี ได้เฮล่ะเดี๋ยวก็ได้มาถ่ายทำอีกดอกคลิปหลังก็ได้มาอีก
ครับสาธุ
คลิปหลังก็สิได้มาอีก
ขอเอฟ ซีโชคดีเนาะครับเนาะ
แม่
ให้เพิ่นได้มาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์นะครับ
น เออจ้ะ บุญบุญ มีแต่บุญกับบุญล่ะนี่นะเป็นเห็นคลิปนี้ก็คือผู้มีบุญเนี่ยนี่
ครับ ครับ
คนบาปบ่ได้เห็นดอก คนมีกรรมบ่ได้เห็น
ค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับ
ว่า
เน้นให้จากตัวนะครับ
เอา
วงไห้
วงกลมให้นะครับ
ปากกา
เอาปากกาสีน้ำเงินมาวงให้นะครับ เอาสีดำไปเลยเนาะ
สีดำก็ได้ค่ะ
ครับวงให้อาจารย์วงให้เลย
อ่ะสำหรับผู้ใดที่
นะ
เอาแคนแคนบ่
อยากให้
เอาแข็งๆให้
ครับ
วงให้
พี่น้องมันได้ตัดสินใจง่ายๆนะ
อยากได้กรอบ
ให้ง่ายขึ้น
เป็นเขียน
นี่
โอ้ย
เด้อ
ทำวงเลยครับ อาจารย์บอกตัวใดก็
สามห้า
สามหาครับ
สามห้า
มัน
วนให้
สามห้า
ใจครับ
วนให้
สามตัวได้ครับอาจารย์
เอา สามตัวนี่ก็ ก็ที่ใส่สามห้านี่ตัวสามศูนย์ห้านี่ตัว
สามศูนย์ห้า มานำกันเนาะครับเนาะนี่เนาะ
สาม ศูนย์ห้า
กัน
เป็นตัวเน้นนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าอายุอาตมาห้าสิบสามนะ
ครับ
ค่ะ
ก็สิให้หาสามห้านี่
อืมแสดงว่ามีที่มา
อืม
มีที่มา
อ่ะโอเคครับ
เอาขอให้เป็นล่ำสะแพทย์แพทย์นะครับ
จัดไปเลยครับ
สาธุ
อืม คือคือเอาจังใดก็ได้ได้มาหาอาตมาอีกคือเอาล่ะ
ครับ ครับสาธุพระอาจารย์
จังใดก็ถือ การันตี
การันตี ใครเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ใครเห็นนี่คลิปนี้คือผู้โชคดี
ใครซื้อเรียกบ่กลับ
คนมีกรรม คนมีกรรมตัวแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
อืม
นะ
นี่ล่ะก็ให้เพื่อเป็นแนวทางอาตมาก็แค่เลข
อ่ะ
บอกง่ายๆก็แค่เลขคำนวณเนาะ
ครับ
เออเป็นแนวทางบ่แม่นแนวม่วน นี่ล่ะ แต่ว่ามันก็ สม เหมาะเจาะเสียเด้ล่ะไปอธิษฐานว่าขอให้ได้จุดได้ให้ธูปสิจุดนี่นะ ให้ได้หาคันเรียกหาปล่อยไปนะมันก็ได้อีดี ได้หา
ใจดี
สองห้าหนึ่ง
ครับ
นะ ก็ได้งวดที่แล้วก็คันเลขสี่มีศูนย์ไงจุดได้ศูนย์ออกมากับเจ็ดศูนย์ห้านะก็ได้จ่อยเลขวิ่งสายวิ่ง
ครับ ครับ
งวดนี้ก็ปล่อยให้หา เออก็ไปจุดธูป
สาธุ
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธ
สาธุขอให้โชคุดีมัน
ุ
กราบนมัสการคร
หลาย
กราบนมัสัการคร
บ
นมัสการค่
ับ
อ่า
นมัสกา
ะ
เจริญสุขเจริญพร
รครับ